ชื่อของสม รังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงอีกครั้ง เขาใช้เพียงโซเชียลมีเดียและการสื่อสารกับประชาชน แต่กลับสามารถสั่นสะเทือนรัฐบาลฮุนเซนได้อย่างต่อเนื่อง วันนี้ xStories Teller จะพาคุณไปเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวล่าสุด และวิเคราะห์ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง จุดเริ่มต้นคือการแฉเงินช่วยเหลือทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตในการปะทะชายแดน ได้รับเพียง ยี่สิบห้า ดอลลาร์เท่านั้น สม รังสีเผยแพร่คลิปและข้อความสะเทือนใจ บอกว่ารัฐบาลไม่เพียงไม่ใส่ใจ แต่ยังอาจมีการยักยอกเงินช่วยเหลือ เสียงนี้สะท้อนความไม่พอใจของทหารและครอบครัวผู้เสียสละทั่วประเทศ ต่อมาสม รังสีโจมตีหนักด้วยการเปิดโปงตัวเลขที่ชวนตกใจ รายได้จากธุรกิจสีเทาและอาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชาสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือกว่า หกแสนล้านบาท ตัวเลขนี้มากพอที่จะซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ได้ถึง สามร้อย ลำ คำถามคือเงินมหาศาลนี้ตกอยู่ในมือใคร ไม่เพียงใช้ตัวเลขสม รังสียังใช้ภาพล้อเลียนฮุนเซนที่นอนหลับท่ามกลางศพทหาร พร้อมข้อความ Give me back my life เพื่อชี้ให้เห็นว่าระบอบนี้กำลังกินเลือดเนื้อของประชาชนเพื่อคงอำนาจ ในฐานะประธานสภาต่อต้านแห่งชาติกัมพูชาหรือ CNRC สม รังสีเรียกร้องข้อมูลสำคัญจากรัฐบาล เช่นจำนวนทหารที่เสียชีวิต จำนวนผู้ลี้ภัย และความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจที่ประชาชนควรได้รับ การเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนเจตนารมณ์ชัดเจน ว่าเขาต้องการท้าทายรัฐบาลฮุนเซนโดยตรง อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ สม รังสีโพสต์ขอร้องคนไทยว่า อย่าทำร้ายแรงงานกัมพูชา เพราะพวกเขาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเหยื่อของระบบรัฐ การส่งสัญญาณนี้ทำให้ภาพลักษณ์เขาดูเป็นผู้นำเพื่อประชาชนมากขึ้น สุดท้ายเขาปลุกกระแส Truth Expose ผ่านโลกออนไลน์เพื่อเชื่อมโยงคนกัมพูชาในต่างแดนและคนในประเทศ ให้ร่วมกันเปิดโปงความจริง แม้จะอยู่ไกล แต่เสียงของเขายังคงทรงพลัง และกลายเป็นแรงกดดันต่อรัฐบาลปัจจุบัน จากเงิน ยี่สิบห้า ดอลลาร์ของทหารจนถึงขุมทรัพย์สแกมมิ่งหมื่นล้าน สม รังสีแสดงให้เห็นว่าแม้จะถูกเนรเทศ แต่เขายังเป็นคู่ต่อสู้ที่รัฐบาลฮุนเซนไม่อาจมองข้ามได้ คุณคิดว่าการเคลื่อนไหวเหล่านี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจริงหรือไม่ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดติดตาม xStories Teller เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวเข้มข้นแบบนี้อีกครับ